โรคนอนเกินนะคะ หรือ Hypersomnia ก็คือการนอนมากกว่าปกติ หรือว่าโรคขี้เซา นอนเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าไม่พอ ง่วงนอนตลอดเวลา สมองเฉื่อยชานะคะ รู้สึกว่าไม่มีชีวิตชีวา คือการนอนที่มากกว่า แปด ชั่วโมง ยังส่งผลเสียต่อร่างกาย ดังต่อไปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอบุษราลักษณ์ธนวัฒนาเจริญ จากคลินิก ADDLIFE Anti-Aging Medical Center ค่ะ โรคนอนเกินก็คือการนอนที่มากกว่าปกติ นอนเกิน แปด ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งจะทำให้ส่งผลเสียต่อร่างกายในด้านต่างๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือทำร้ายสมองค่ะ สมองเนี่ยก็จะไม่ได้รับการกระตุ้น สมองจะเฉื่อยชา จะคิดจะทำอะไรก็เชื่องช้าไปหมดเลย การไหลเวียนของสารน้ำในสมองก็ผิดปกติการถ่ายเทสารพิษของเสียออกจากสมองก็ทำได้น้อยลงนะคะ ก็จะตามมาด้วยภาวะสมองเสื่อมได้ง่ายขึ้น และสารเคมีในสมองก็ผิดปกติค่ะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือทำให้เราอ้วนง่าย การที่เราไม่ขยับตัวทำให้การเผาผลาญลดลง รวมทั้งยังทำให้การย่อยอาหารไม่ดีด้วยค่ะ ทำให้มีการสะสมไขมันทั้งในพุง แล้วก็ในอวัยวะภายใน ตามมาด้วยโรคเรื้อรัง เอ็น ซี ดี ความดันเบาหวาน ไขมัน แล้วก็โรคหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจนะคะ นอกจากนี้ยังพบว่าในปี สองพันสิบ มีงานวิจัยหลายเรื่องที่สนับสนุนว่าคนที่นอนมากเกิน แปดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวันนะคะ จะมีการเสียชีวิตที่สูงกว่าคนที่นอนแค่ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน ทั้งนี้อาจจะสัมพันธ์กับโรค เอ็น ซี ดี ที่เกิดมากขึ้นก็ได้ค่ะ หรือว่ามีการไหลเวียนของออกซิเจนไปตามอวัยวะต่างๆได้น้อยลงนะคะ นอกจากนี้ก็ยังทำให้เกิดภาวะซึมเศร้า พบว่ามีภาวะซึมเศร้าเกิดขึ้นมากกว่าคนปกติ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ทั้งนี้การทำงานของสมองก็ผิดปกติ ก็จะพบสารสื่อประสาทชนิดเอนดอร์ฟินและซีโรโทนินน้อยลงนะคะในคนที่นอนเกิน เก้า ชั่วโมงค่ะ นอกจากนี้ยังส่งผลต่อการมีบุตรยากนะคะ พบว่าสตรีชาวเกาหลีใต้ที่มีการนอน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน จะมีบุตรที่ง่ายกว่าคนที่นอนเกิน เก้า ชั่วโมงต่อวันนะคะ ทั้งนี้เพราะว่าการที่เรานอนเป็นปกติ ระบบฮอร์โมนและรอบเดือนก็จะมาเป็นปกติค่ะ การนอนที่ดีนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง เลย จำนวนชั่วโมงการนอนก็ต้องให้ได้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน ถ้าหลับต่อเนื่องได้ก็จะยิ่งดีนะคะ เวลาที่เข้านอนอย่างน้อยๆ ควรจะนอนที่เวลา สี่ทุ่ม เนื่องจากว่าร่างกายจะหลั่งโกรทฮอร์โมน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความหนุ่มสาวออกมา เป็นปกตินะคะ นอกจากนี้การเตรียมตัวก่อนเข้านอน ก็เริ่มตั้งแต่ไม่ควรทานอาหารเค็มๆ แล้วก็หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำเป็นแก้วใหญ่ๆหลังเวลา หกโมงเย็นนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราปวดปัสสาวะตอนกลางคืนก็จะรบกวนการนอนที่ต่อเนื่องนะคะ ในเรื่องของอาหารเย็นนะคะ ก็ต้อง สี่ ชั่วโมงก่อนเวลาเริ่มเข้านอน อย่างเช่น ถ้าจะนอนสี่ทุ่ม ก็ต้องรวบช้อนก่อน หกโมงเย็นนะคะ เพื่อให้ระบบย่อยอาหารทำงานเสร็จสมบูรณ์ ก่อนที่เราจะเริ่มเข้านอนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ นอกจากนี้ควรจะต้องหลีกเลี่ยงการดูแสงสีฟ้าก็คือจอโทรศัพท์ก่อนจะเข้านอน สอง ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะคะ ต่อไปเรื่องสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับการนอนนะคะ ในห้องนอนเนี่ยก็ควรจะเป็นห้องที่มืดสนิท ไม่ควรมีแสงอะไรเลย รวมทั้งไม่ควรนำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรืออุปกรณ์ไฟฟ้ามาไว้ในห้องนอนนะคะ แล้วก็ต้องผ่อนคลายก่อนการเข้านอนนะคะ สามสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงก่อนเข้านอนเนี่ย ถ้าเราได้มีการนั่งสมาธิ สวดมนต์ หรือฝึกการหายใจ หายใจช้าๆ ลึกๆ หายใจเข้าแล้วก็ค้างไว้สักพัก แล้วค่อยๆ หายใจออกแล้วค้างไว้ ทำแบบนี้ก่อนนอนก็จะทำให้ร่างกายผ่อนคลาย แล้วก็เริ่มเข้านอนได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ควรจะนอนในเวลาที่เป็นเวลาเดิมของทุกๆวัน เพื่อให้ร่างกายปรับตัวได้สมบูรณ์ที่สุดนะคะ ร่างกายก็จะไม่งง ทั้งนี้แนะนำว่าถ้ามีปัญหาเรื่องการนอน ทั้งนอนมากเกินปกติ หรือนอนไม่หลับ แนะนำว่าควรจะเข้ามาปรึกษาแพทย์นะคะ เพื่อหาสาเหตุทั้งในแง่ของความสมดุลของฮอร์โมน สารอาหาร วิตามิน หรือความไม่สมดุลของลำไส้ การย่อยอาหาร เหล่านี้มีผลกับการนอนทั้งสิ้นเลยค่ะ การนอนที่เป็นปกตินะคะ จะเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะมีอายุยืนยาว และมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ ADDLIFE Anti-Aging Medical Center ศูนย์เวชศาสตร์ชะลอวัย และการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันด้วยประสบการณ์ของทีมแพทย์มากความสามารถกว่า ยี่สิบ ปี โดยใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์สมัยใหม่ ควบคู่ไปกับการดูแลจากทีมแพทย์ผู้ชำนาญการอย่างใกล้ชิด เพื่อให้คุณได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด